ต่อนนี้ก็เป็นธรรมะ โลกที่ไม่สงบ เราที่ไม่สงบ เพราะอธรรมเข้าแทรก ถ้าอธรรมเข้าแทรกในสถานที่ใด บุคคลใดสถานที่นั้นบุคคลนั้นจะหาความทรงตัวอยู่เป็นปกติสุขไม่ได้ ต้อง มีอาการต่างๆให้เห็น ยกตัวอย่างเช่นเมืองไทยเรา เป็นเมืองที่ชอบความสงบมาดั้งเดิม แต่ปู่ย่าตายาย เมืองไทยเรานี่เป็นเมืองที่ชอบสงบจนเป็นนิสัย รู้สึกจะหาเมืองไหนๆเทียบได้ยากเสมอได้ยาก เนื่องจากเมืองไทยเรานี้ ถือพุทธศาสนา เป็นความเคยชินกับจิตใจ เป็นนิสัย ของธรรมแทรกอยู่ ทุกอาการที่แสดงออก ของผู้ถือธรรมะถือพุทธศาสนา ไม่มากก็น้อยถ้าได้ลงได้ถือพุทธศาสนาแล้วนิสัย มันเกี่ยวกับธรรมต้องแสดงออก เพราะฉะนั้นเมืองไทยเราจึงเป็นเมืองที่ มีนิสัยให้อภัยแก่กัน ไม่ ชอบเรื่องชอบราว เอาถ้อยเอาความ แก่กันถ้าไม่ มากไม่สุดวิสัยจนไม่เหลือวิสัยจนเกินไป ส่วนมากมีนิสัยเช่นนั้น เมืองไทยจึงมักเป็นเมืองสงบสุข ไม่ชอบยุ่งชอบวุ่นวายอะไรกับใครๆในขณะที่ เมืองไทยเรามีความ สงบและชอบความสงบเป็นนิสัย ก็เป็นโอกาสอันหนึ่งของพวกอธรรม ซึ่งหาความสงบในตัวไม่ได้ถือความสงบนั้นเป็นของดิบของดีเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นการเป็นงาน เป็นช่องเป็นโอกาส ที่จะหาผลประโยชน์ หรืออำนาจวาสนาอะไรได้รายรวยอะไรก็แล้วแต่ใส่ตน แล้วก็ต้องแทรกเข้ามา ดังทุกวันนี้เราก็ทราบกันแล้ว ว่าเมืองไทยทั้งๆที่ เป็นเมืองชอบสงบแล้วมี ความสงบอย่างนั้นทั่วดินแดนของประเทศไทย แต่เวลานี้ก็กลายเป็นแดนแห่งความไม่สงบขึ้นมา มีการยุแย่ก่อกวนปลุก ปั่น ปลุกปั่นต่างๆทุกแง่ทุกมุมไม่ว่าบ้านนอกในเมืองเมืองใหญ่เมืองเล็ก ในป่าในเขามีทั้งนั้น แล้วเมื่อ สิ่งเหล่านี้แสดงออก แสดงตัวออกมา เมืองไทยที่เคยมีความสงบ ร่มเย็นก็สงบทรงตัวแห่งความสงบนั้นไว้ไม่ได้เช่นเดียวกับโรคภัยที่เขาแทรกสิงภายในร่างกาย เจ้าของจะอยู่ด้วยความสงบสุขไม่ได้ต้องมีอากัปกิริยาแสดงไปตามโรคที่มีมากน้อยภายในร่างกาย ถ้าหนักเข้าก็จะต้องแสดงอาการครวญครางและสั่งและสาย นี่ถ้า ความไม่สงบความวุ่นวายนี้มีมากเข้าก็จะต้องแสดงอาการอย่างนั้นเลยร้อนกันไปทั่วดินแดน นี่คืออธรรมเข้าแทรกเป็นอย่างนี้ ผู้ที่มีใจอธรรมย่อมเห็นอธรรม เป็นของดีสำหรับตนจึงไม่ยอมเห็นโทษ แล้วก็ก่อเรื่องอธรรมขึ้นมาเรื่อยๆส่งเสริมขึ้นมาเรื่อยๆให้มีกำลังมาก อธรรมนั้นแลเป็นเหมือนยาพิษ เมื่อแทรกลงไปที่ตรงไหนจะทำให้สิ่งนั้นเป็นพิษเป็นภัย เป็นความลำบากลำบนวุ่นวายขึ้นมา ทำมาก ยิ่งกว่านั้น จะไปที่ไหนจะไปไหนจะเป็นอย่างไรนี่พอทราบกันได้ จึงไม่จำเป็นต้องอธิบาย นี่เราพูดถึงแง่ภายนอกทั่วๆไป ที่นี่ย่นเข้ามาภายในจิตใจของเรา ถ้าจิตใจของเราไม่มีเรื่องมีราวมายุแย่ก่อกวน ไม่มีอารมณ์มาก อยู่ด้วยความสงบสุข มีธรรมเป็นเครื่องอยู่ยิ่งได้ภาวนาด้วยแล้วใจก็ยิ่งมีความสงบ ถ้ามีธรรมอยู่ในใจใจก็สงบ มีสติ มีการรักษาใจ มีการเลือกเฟ้นอารมณ์ว่าอารมณ์ชนิดใด คิดออกไปแล้วเป็นภัยแก่ตนเองให้เกิดความเดือดร้อนก็พยายามระงับอารมณ์นั้นไม่ให้สืบต่อเพื่อจะไม่เป็นการส่งเสริมความรุนแรงหรือความ เดือดร้อนภายในจิต ให้มากไปใจก็สงบได้ อารมณ์ใดที่เป็นไปเพื่อความสงบสุขเป็นไปเพื่อประโยชน์ก็พยายามสั่งสมบำรุงอารมณ์นั้น ให้มีกำลังมากขึ้นจิตใจก็มีความสงบร่มเย็นมากขึ้นเพราะอาศัย คุณธรรม ประเภท แห่งการรักษานี้ เช่นเราภาวนา ใจได้รับความสงบ ใจแล้วก็เชื่องใจก็เย็น อยู่ที่ไหนก็พออยู่ได้มนุษย์เราถ้าใจเย็นแค่อย่างเดียว แต่ถ้าใจร้อนแล้วจะอยู่โลกไหนๆก็ต้องร้อนเพราะความร้อนความวุ่นวายความทุกข์มันอยู่ที่ใจ ท่านจึงสอนให้อบรม เมื่อเราได้อบรมจิตใจของเราด้วยธรรม จำย่อมใจย่อมมีความสงบเรื่องต่างๆที่จะเป็นภัยต่อจิตใจก็พยายามกำจัดปัดเป่า ไม่เสาะไม่แสวงไม่ ส่งเสริมมันไม่หลงไปตามมัน ถึงจะลำบากก็หักห้าม ใจย่อมได้รับความสงบร่มเย็น นี้เราทั้งหลายมาบำเพ็ญ ปฏิบัติตนเอง ด้วยการบำเพ็ญคุณงามความดี มีเจริญภาวนาเป็นต้น ซึ่งเป็นจิตที่ชอบ ชอบทั้งทางโลกชอบทั้งทางธรรม คนที่มีธรรมในใจประกอบการงานทางโลก ก็เป็นประโยชน์ ไม่เดือดร้อนวุ่นวายไม่ก่อความเสียหายให้แก่ผู้อื่นใด ภายในจิตใจก็มีความร่มเย็นเป็นสุข ใจเป็นธรรมชาติที่เสาะแสวงหาความสุขอยู่ตลอดเวลา ต้องอาศัยเจ้าของคือเรา เราในสถานที่นี้ ก็หมายถึงใจ กับสติปัญญาที่บวกกันเข้าใจอันหนึ่งเต็มไปด้วยสิ่งก่อกวนเต็มไปด้วย สิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยที่ท่านให้ชื่อตามหลักพุทธศาสนาว่ากิเลส แยก แง่แห่งใจอันหนึ่งขึ้นมาเป็นเป็นเราเป็นของเราแยกสติปัญญาขึ้นมาเป็นเราเป็นของเราเพื่อทำทำลาปราบปรามสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายนั้น ด้วยความภาคเพียรของเรา ใจจะได้ รับความสงบร่มเย็น นี่เรียกว่าชอบ ทางภายในเฉพาะตัวเราด้วย ชอบทั้งภายนอกด้วย แต่การปฏิบัติธรรมพึงทราบว่า ผิดจาก การงานทางโลก งานทางโลกส่วนมากเป็นไปด้วยความเพลิดเพลินหรือพอใจ แต่งานทางธรรมนี้เป็นงานที่ทวนกระแสโลกที่เราเคยชอบใจ จึงกลายเป็นสิ่งที่ต้องฝืนกัน การภาวนา เพื่อจะให้ใจได้รับความสงบ ก็ต้องฝืนนั่ง ความฝืนความอดความทนนั่นแหละคือการบำเพ็ญธรรม ถ้ามันมีการฝืนการอดการทนก็หาธรรมไม่มี ว่าเป็นความบำเพ็ญหรือการบำเพ็ญ จิตใจก็หาความเจริญรุ่งเรืองไม่ได้หาความสงบสุขหรือเย็นใจไม่ได้ คนเราเมื่ออยู่ด้วยความรุ่มร้อนทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอนแล้ว โลกอันนี้ก็เหมือนว่ามันแคบเอาเหลือเกิน แผ่นดินนี้จะกว้างขนาดไหน โลกจะมีจำนวนมากมายสิ่งที่น่ารื่นเริงบันเทิง ก็มีมาก แต่มันก็กลายเป็นไฟไปอยู่ภายในหัวใจจึงเป็นเหมือนกับว่าโลกนี้แคบไปหมด เพราะใจมีความรุ่มร้อนอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้ อบรมให้รักษาให้กำจัดปัดเป่า สิ่งที่ให้เกิดความรุ่มร้อนอยู่ภายในจิต คืออารมณ์ที่ไม่ดีของใจ ด้วยสติด้วยปัญญาด้วยความอดความทนด้วยความฝืน ในอารมณ์ต่างๆที่ทำให้เป็นพิษภัยแก่จิตใจ แล้วนำธรรมะ ที่เป็นคุณ เข้าไปแทนที่ เช่นกำหนดบทธรรมบทใดบทหนึ่งมีพุทโธเป็นต้นให้อยู่กับบทธรรมนั้นๆใจเมื่อได้รับธรรม ก็ชื่อได้ได้รับโอสถ จะมีความรู้สึก เบาสบาย โรคคือ คือความรุ่มร้อนภายในจิตใจก็ค่อยสงบไปเบาไป ความผาสุกเย็นใจก็ปรากฏขึ้นมา นี่ โลกรู้สึกว่าจะเริ่มกว้างไป ชีวิตจิตใจก็รู้สึกว่ายืดยาว โลกก็ค่อยกว้างไปเพราะจิตใจพาให้กว้างขวางจิตใจพาให้เยือกเย็น เพราะฉะนั้นโลกกว้างหรือแคบจึงขึ้นอยู่ที่ใจดวงเดียว ถ้าใจมีความคับแคบตีบตันภายในตัวเอง ถูกบีบบังคับอยู่ด้วยความทุกข์ความเดือดร้อนทั้งหลายอยู่ตลอดเวลาใจก็แคบตีบตัน หาทางไปไม่ได้ ดีไม่ดีอาจตัดสินใจไปในทางที่ผิดซ้ำเขาอีกก็ได้เช่นอย่าง คนที่มีความทุกข์มากๆฆ่าตัวตายด้วยการผูกคอตายอะไรอย่างนี้มีเยอะ เข้าใจว่าเป็นทางพ้นจากทุกข์ความจริงก็คือการเพิ่มทุกข์เข้าไปอีกภายในตัวเอง การฆ่าคนทั้งคน ไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กน้อยเป็นเรื่องใหญ่โตมากฆ่าตัวเองก็คือคนคนหนึ่ง ก็ต้องเป็นทุกข์ เพราะจิตนี้มันไม่แล้วมันแล้วเฉพาะร่างกายที่มีอยู่นี้ สมมติว่าตายในอัตภาพนี้แล้วอัตภาพนี้มันก็ไม่มีความหมายกลายเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟไปตามส่วนแห่งธาตุของเขา แต่ใจผู้เป็นผู้รับผิดชอบหรือเป็นเชื้อแห่งวัฏฏะ ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวนี้ ย่อมไม่มีการสิ้นสุดออกจากร่างนี้ไปแล้วก็ต้องไปสู่ร่างนั้น ออกจากที่นี่ต้องไปสู่ที่นั่น การไปที่นั่นไปที่นี่เกิดที่นั่นเกิดที่นี่ ไม่ใช่ไปเกิดเอาตามธรรมดาของตัวเอง แต่ไปด้วยอำนาจแห่งความผลักดัน ของกรรมดีและชั่วหนักเบามากน้อยพาให้เป็นไปพาให้เกิด ในภพน้อยภพใหญ่ภพดีภพไม่ดี เช่นทุกขติหรือสุขติภพอันนี้เป็นต้น มันขึ้นอยู่กับ วิบากแห่งกรรม คือผลที่มันมีอยู่ภายในจิต เกิดขึ้นจากการกระทำไม่ดีของเรา มันแทรกอยู่ภายในนั้นผู้นั้นแลเป็นตัวปัญหาอยู่ตลอดเวลา เราจะมาแก้ด้วยวิธีการดังที่ว่านี้ มันจึงแก้เพียงต้นเหตุแล้วก็เป็นการเป็นการเพิ่มต้นเหตุอันไม่ดี คือความไม่ดีเข้าไปใส่จิตใจอีกให้ใจต้องแบกต้องหามต้องรับภาระความไม่ดีทั้งหลายเพิ่มเติมเข้าไปอีกเลยไม่ใช่จึงไม่ใช่ การตัดสินใน ในทางที่ถูก การตัดสินในทางที่ถูก มันผิดที่ตรงไหนมันร้อนที่ตรงไหน มันมีความทุกข์ความลำบากอยู่ที่ตรงไหนนอกจากใจแล้วไม่มีที่อื่น แล้วกำหนด แก้ไขกันที่ตรงนั้น มันฟุ้งซ่านก็พยายามระงับไม่มันคิดมันปรุงเรื่องความฟุ้งซ่านรำคาญต่างๆยับยั้งหรือบังคับให้ อยู่กับบทธรรมบทใดบทหนึ่งจะเป็นจะตายจะทุกข์จะยากจะลำบากก็ฝืนบังคับกันนี่ชื่อว่าเป็นผู้ต่อสู้ เป็นผู้ป้องกันเป็นผู้รักษาตัว คือใจ ให้พ้นจากภัยคือสิ่งที่ผิดทั้งหลายไม่ให้มันผิดมากมายไป ใจย่อมได้รับความสงบเย็นใจ ใจเป็นสิ่งสำคัญในร่างมนุษย์และสัตว์ พระพุทธเจ้าท่านทรงมุ่งหมายต่อจิตใจเป็นสำคัญเกี่ยวกับการประทานพระศาสนาไว้สอนโลก เพื่อสัตว์โลกจะได้เข้าใจ ในศาสนธรรม แล้วปฏิบัติบำเพ็ญหรืออบรมจิตใจของตนให้ถูกทาง เพราะใจนี้ไม่สิ้นสุด จะสิ้นสุดเฉพาะเรื่องธาตุขันธ์ในอัตภาพหนึ่ง เมื่อถึงวาระแล้วมันก็ไปคนดีคนชั่ว คนโง่คนฉลาดมันตายด้วยกันทั้งนั้นเนี่ยอัตภาพนี้แต่ใจซึ่งเป็นตัวการสำคัญนั้นมันไม่ตาย ไม่มีป่าช้า มันก็ต้องไปอีกไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเชื้อ ซึ่งแทรกอยู่ภายในจิตใจเชื้อคือเชื้อที่จะทำให้มันไปเที่ยวก่อปฏิบัติที่เกิดที่นั่นตายที่นี่ ถ้าหมดเชื้อนี้แล้วมันก็ไม่มีปัญหาใจก็ยุติ ในการท่องเที่ยวได้ทันทีที่หมดเชื้อ ถ้ายังไม่หมดเชื้อก็ต้องได้รับการบำรุงการรักษา ในทางที่ดีเพื่อให้จิตนั้นไปดี เกิดก็เกิดดีอยู่ก็อยู่ดีมีความสุขความสบาย ที่จะให้เรามีความสุขความสบายได้นั้นนอกจากการบำเพ็ญความดีนี้ไม่มี นี่คือคำของนักปราชญ์มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นประทานไว้แล้วโดยถูกต้อง ไม่มีใครจะมีความรู้ความฉลาดแหลมคมยิ่งกว่าพระพุทธเจ้า ในสัตว์สั่งสอนสัตว์ทั้งหลายโดยถูกทาง ไม่มีที่ต้องติดไม่มีทางติดและเป็นอย่างอื่นนอกจากมีความถูกต้องอย่างเดียวเท่านั้น เราที่เป็นลูกศิษย์พระตถาคตคือพระพุทธเจ้า จึงควร ถือหลักศาสนธรรมที่พระองค์ท่านประทานไว้แล้วมาประพฤติปฏิบัติ ยากบ้างง่ายบ้างเป็นธรรมดาของงาน ที่ทำต้องมีบ้างไม่ว่างานทางโลกงานทางธรรม ต้องมีความทุกข์ความลำบากบ้างไม่เช่นนั้นก็ไม่เรียกว่าทำงาน ดังที่ท่านทั้งหลายได้อุตส่าห์มา ไม่ว่าท่านผู้ที่มาอยู่แล้วท่านที่เพิ่งมา ก็มีเจตนาอันเดียวกันเพื่อหวังบำเพ็ญกุศลเพื่ออบรมตน ด้วยศีลด้วยธรรม นี่ก็เป็นโอกาสอันดี เวลานี้ชีวิตจิตใจร่างกายของเราก็ยังปกติ แม้โลกจะตายอยู่ทุกหย่อมหญ้ามีป่าช้าอยู่ทุกแห่งหนตำบลหมู่บ้านก็ตาม แม้ที่สุดมีป่าช้าอยู่ภายในตัวของเราก็ตามแต่เวลานี้เรายังไม่ตาย จึงชื่อว่าเรามีโอกาสเหมาะสมในการที่จะประกอบความภาคเพียรในเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่นี้ เมื่อตายไปแล้วสุดวิสัยใครจะบำเพ็ญได้มากน้อยเพียงไรก็ต้องยุติไปพักหนึ่ง เวลานี้เป็นเวลาที่เราจะบำเพ็ญ ทางโลกทางสงสารเราก็ได้บำทำมาพอสมควร ความเป็นอยู่ปูวายของเราก็อย่างที่เรารู้เราเห็นไม่ว่า ท่านว่าเราในโลกอันนี้ก็ต้องเต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงวุ่นวาย ด้วยหน้าที่การงาน เพื่อการครองชีพ นี้เราก็ได้ผ่านมาพอสมควร แต่ส่วนงานทางด้านธรรมะเพื่อความสุขสวัสดีอันเป็นผลที่พึงพอใจ จากการบำเพ็ญคุณงามความดีนี้เรายังไม่ค่อยปรากฏภายในจิตใจอย่างชัดเจนเหมือนนักปราชญ์ทั้งหลายท่านที่ปรากฏมาแล้วและมาสอนพวกเรา เราจึงควรบำเพ็ญ ในระยะที่มีชีวิตจิตใจอยู่นี้อย่าให้เสียเวลาเวลา คนที่มีบุญมีกุศล อันได้สร้างไว้แล้วจะตายวันตายคืนตายเวลาใดด้วยเหตุผลกลไกอันใดก็ตาม ก็คือผู้ดีอยู่วันยั่งค่ำ ต้องขออภัยเช่นตายแล้วจะไม่นิมนต์พระมากุศลามาติกาก็ไม่เสียหาย อันนั้นเป็น แบบเป็นประเพณีอันหนึ่งไม่ใช่เป็นความจริงดังที่ตัวของเราได้บำเพ็ญด้วยตัวของเราเอง อันนี้เป็นความจริงเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่เห็นประจักษ์อยู่กับเราว่าเราได้สร้างกุศล ด้วยตัวของเราเอง มีมากน้อยเราทราบอยู่ภายในจิตใจของเรา ผู้ที่มีกุศลมีบุญด้วยการสร้างไว้ด้วยตนเองเห็นประจักษ์อย่างนี้ ผู้นี้แลคือผู้สร้างกุศลธรรมมา ธรรมที่เป็นกุศล เมื่อเราสร้างอยู่เช่นนี้ก็เท่ากับมาติกาตัวเอง เป็นแม่บทอันดีงามสำหรับใจของเราอยู่เสมอ จะตายอยู่ในป่าในเขาในบ้านในช่องในที่ไหน จะมีพระมามาติกากุศลาหรือไม่บังสุกุลอะไรอะไรหรือไม่ก็ตาม ไม่เป็นความบกพร่องไม่เป็นความเสียหาย ไม่เป็นการตัดกำลัง แห่งความดีของเราที่ได้สร้างไว้แล้วแม้แต่น้อย หรือแต่อย่างใดเลย ท่านจึงสอนให้สร้าง กุศล เสียตั้งแต่บัดนี้ที่เรียกว่าสร้างกุศลธรรมมา คือธรรมที่เป็นกุศล ผล ที่เกิดขึ้นจากกุศลได้จากความฉลาดนั้นก็คือบุญ เป็นความสุข ที่ภายในจิตใจ พระพุทธเจ้าท่านสอนคนท่านสอนอย่างนี้ สอนคนเป็นให้รู้เรื่องของตัว ให้รู้การสร้างกุศลสร้างอย่างไร ไม่ใช่ อยู่เวลามีชีวิตอยู่ไม่สนใจกับวัดกับว่าวัดอยู่ภายในตัว ศีลวัตรทานวัตรภาวนาวัตรไม่เคยสนใจ ตายแล้วเข้าไปหานิมนต์พระมากุศลธรรมะกุศลธรรมมา แล้วก็ว่าผู้นั้นจะไปสวรรค์ผ่านกัน เลยเป็นความขี้เกียจ